สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูนะครับคุณนำโชคอุ่นเวียงครับจากโรงเรียนเตรียมโรศึกษานะครับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัศาสรร์ไทยเช่นเดิมนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นภาพรวมนะครับของวัฒนธรรมไทยนะครับถามว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยครับวัฒนธรรมไทยครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงยังคงอยู่นิ่งไหมครับ ไม่มีธรรมใช่ไหมครับว่าธรรมเนี่ยครับมันคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแนวทางการปฏิบัตินะครับรวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ของคนในสังคมคำนี้ครับว่าธรรมเนี่ยครับจะมีลักษณะสําคัญอย่างเช่นต้องเกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นโดยมนุษย์นะครับว่าธรรมนะครับเกิดมาจากการที่มนุษย์เนี่ยนะครับได้มีการเรียนรู้จากธรรมชาติและว่าธรรมนะครับมีลักษณะสําคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่อยู่นิ่งนะครับแสดงว่าว่าธรรมที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งมีการรับจากภายนอกแล้วก็ม วันนี้ครับเราจะมาศึกษาดูกันว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยนะครับมีการรับมาจากที่ไหนบ้างและแต่ละที่นั้นครับมีการถ่ายทอดอะไรมาถึงปัจจุบันนะครับมาดูสกอบเนื้อหาของเราเลยนะครับสกอบเนื้อหาของเราครับเริ่มจากเรื่องแรกก็คือเรื่องของการรับวัฒนธรรมของอินเดียนะครับเรื่องที่สครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรับวัฒนธรรมจีนนะครับเรื่องที่3ครับเป็นเรื่องของการรับวัฒนธรรมของตวนตกนะครับมาดูจากประเด็นแรกกันเลยนะครับถ้าดูจากแผนที่นี้แล้วจะเห็นว่าประเทศไทยนะครับเรามีทำเล ตั้งอยู่ระหว่างอินเดียนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ระหว่างจีนนะครับเราจึงเรียกนะครับบริเวณคาบสมุทรนะครับหรือปัจจุบันก็คือบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าคาบสมุทรอินโดจีนนะครับเหตุผลที่เราเรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีนเพราะว่าเราตั้งอยู่ระหว่างอินเดียกับจีนเราก็มีการรับวัฒนธรรมและเป็นแหล่งนะครับในการเชื Taiwan ่อมต่อการค้าของ2พื้นที่ด้วยนะครับการที่ประเทศไทยเราตั้งอยู่นะครับณบริเวณ2บริเวณสําคัญนี้ครับเราก็มีการรับวัฒนธรรมนะครับของทั้ง สองพื้นที่นะครับเข้ามาในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่จะมีการรับอะไรบ้างครับเราไปดูนะครับศึกษากันเลยนะครับภาพนี้ครับเป็นภาพนะครับของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสังเกตว่าทำเลนะครับของพื้นที่บริเวณนี้ครับเป็นทำเลที่มีทะเลและก็การที่มีทะเลนั้นเนี่ยครับทำให้การเดินทางนะครับเข้ามาทําได้ค่อนข้างง่ายนะครับ การเดินทางเข้ามาวัตถุประสงค์หลักก็คือการเดินทางเข้ามาค้าขายนะครับการค้าขายจึงทําให้เกิดการเข้ามานะครับของวัฒนธรรมรวมถึงความเข้ามาของความเจริญต่างๆจากภายนอกด้วยนะครับเมื่อความเจริญจากภายนอกเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มีการเลือกรับมีการเลือกดูว่าอันไหนเหมาะสมนะครับแต่วัฒนธรรมไทยก็มีการรับมาแล้วก็มีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับวัฒนธรรมพื้นฐานที่เรามีอยู่นะครับคร <s> าวนี้เราไปดูหัวข้อต่อมาคือเรื่องของการรับวัฒนธรรมจากอินเดียนะครับ อินเดียถือว่าเป็นชาติที่มีการเดินทางเข้ามาในดินแดนเ,เ,เอเชียตะวันตกเฉียงใต้มาอย่างเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับเริ่มต้นมาจากท cott, ําการนาการค้านะครับโดยในหลักฐานทั้งในชาดกนะครับรวมถึงหลักฐานในคัพินิ์ศาสนาพุทธได้มีการกล่าวถึงเรื่องของดินแดนสุวรรภูมิด้วยนะครับซึ่งดินแดนสุวรรภูมินั้นก็คือดินแดนที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันมาดูบ้างว่าเรามีการรับนะครับว่าทําอะไรมาจากอินเดียนะครับเริ่มจากเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของศาสนานะครับ ศาส,สนานะครับในอินเดียเนี่ยครับอินเดียเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาหลายศาสนามากแต่ศาสนาที่มีอิทธิพลนะครับแล้วก็มีผลต่อความคิดมีผลต่อการดําเนินชีวิตและมีผลต่อวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นะรบ,บริเวณแถวดินแดนนี้รวมถึงไประเทศไทยก็คือศาสนาพราหมณ์ดูแล้วก็ศาสนาพุทธทั้งพราหมณ์ดูและศาสนาพุทธเนี่ยครับมีอิทธิพลและมีบทบาท นะครับต่อความคิดต่อความเชื่อนะครับของคนไทยเป็นอย่างมากและนอกจากนี้ครับศาสนาพาราหมณ์และศาสนาพุทธเนี่ยยังมีอิทธิพลต่อรัฐสำนักแล้วก็มีผลต่อรูปแบบในการดําเนินชีวิตด้วยนะครับสังเกตว่าเมื่อมีการเข้ามานะครับของศาสนาฮินดูนะครับรวมถึงศาสนาพุทธแล้วเนี่ยนะครับทำให้เรามีคตินะครับในการมองพระมกษัตริย์นะครับว่าพระองค์เนี่ยนะครับทรงเป็นเทวราชานะครับคำว่าเทวราชาแปลว่าอะไรนะครับคำว่าเทวราชาก็มีความหมายว่าพระองค์ทรงเป็นพระราชา นะครับผู้ท um. ี่ทรงเป็นเทวะก็คือเป็นองค์เทพนะครับอวตารหรือเป็นองค์เทพมีการแบ่งภาคลงมาเพื่อปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับอย่างเช่นเรามีความเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระนารายนะครับที่แบ่งภาคลงมาปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับสังเกตว่าสัญลักษณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับองค์กษัตริย์นะครับจะมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระนารายอย่างเช่นการใช้ตาครุฑนะครับเนื่องจากครุฑเนี่ยนะครับเป็นสัตว์พันะของพระนารายนะครับเราก็เลยใช้ตาครุฑเนี่ยนะครับเป็นตาสัญลักษณ์หมายถึงองค์กษัตริยดวยเเช่นนีกั นอกจากเราจะมีความเชื่อว่าองค์กษัตริย์นะครับท่านทรงเป็นเทวราชานะเป็นพระราชาที่ทรงเป็นเทวนะเป็นสมุทิเทพแล้วนะครับเราก็ยังจะเห็นได้ว่าองค์พระกษัตริย์นะครับปกครองบ้านเมืองโดยการใช้หลักธรรมในศาสนาพุทธเป็นหลักธรรมสาคัญในการปกครองบ้านเมืองนอกจากนี้ครับเช็่ว่าหลักธรรมสาคัญนะครับขององค์กษัตริย์นะครับอย่างเช่นโพิธรัชธรรมนะครับหรือราชจัญญานุวัรนะครับเป็นหลักธรรมสาคัญขององค์ พระกษัตริย์ที่ใช้ในการบริหารปกครองบ้านเมืองรวมถึงนะครับการที่เราเนี่ยครับมีความเชื่อว่าพระราชาทรงเป็นเทวะที่มาปกปักรักษาโลกมนุษย์นะครับจะสังเกตว่าจะมีพฤติกรรมหลายอย่างนะครับสะท้อนให้เห็นการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์พระกษัตริย์นะครับอย่างเช่นนะครับในภาพนี้นะครับในภาพนี้ครับคือพระราชพิธีนะครับที่เรียกว่าบรมบราชาพิเศษนะครับเป็นการแต่งตั้งนะครับให้ขึ้นปกครองบ้านเมืองนะครับเป็นการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ ให้กับองค์พระกษัตริย์นะครับเราก็จะเห็นว่าพระราชพิธีนี้ครับเกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดูนะครับซึ่งเป็นศาสนาที่มีการรับมาจากที่อินเดียนะครับในส่วนของการปกครองนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่านะครับตามความเชื่อของฮินดูเรามีความเชื่อว่ากษัตริย์นะครับทรงมีฐานะเป็นเทวราชาแต่แม้ว่ากษัตริย์จะเป็นเทวราชาก็จริงนะครับพระกษัตริย์นั้นก็ยังทรงเป็นธรรมราชาด้วยนะครับแม้ว่าพระราชาจะทรงมีฐานะเป็นเทวะก็จริงแต่พระราชานั้นจะต้องมีตัวของธรรมะในการปกครองบ้านเมืองด้วย นะครับนอกจากนี้ครับพระราชาเองก็ทรงเป็นพุทธธรรมกนะครับก็คือเป็นพุทธราชาเป็นพระราชาที่ทรงนับถือศาสนาพุทธด้วยนะครับแม้ว่าพระองค์จะทรงนับถือพุทธก็ตามนะครับแต่พระองค์ท่านเองก็ทรงอุปถัมภุกศาสนานะครับและนอกจากนี้ครับมาดูหลักธรรมสาคัญว่าพระกษัตริย์นั้นทรงมีหลักธรรมสาคัญอะไรนะครับอย่างเช่นทศพิธรัชธรรมนะครับอย่างเช่นจักรวรรดิวัตรนะครับหรือราชจันยานุวัตรนะครับรวมถึงสั่งขาวัตถุด้วยนะครับนี่คือหลักธรรมสาคัญขององค์กษัตริย์ที่นะครับใช้ในการบริหารบ้านเมืองนะครับ คราวนี้ครับหลักธรรมสาคัญที่เรารู้จักกันที่เราเรียกว่าทศพิธพระธรรมนะครับมีอะไรบ้างอย่างเช่นทานทานก็คือการให้นะครับศีลก็คือการปรับพติดีทางกายใช่ไหมครับจากคะคือการเสียสละนะครับอาชวะก็คือนะครับมีความซื่อตรงนะครับมัทวะก็คือต้องนะครับมีความอ่อนโยนนะครับตะบะนะครับก็คือการแผดเผากิเลสนะครับแผดเผานะความอยากทั้งปวงนะครับอักโธาคือความไม่โกรธนะครับ อวิิงสาคือความไม่เบียดเบียนนะครับขันติรู้จักอดทนอดกลั้นและสุดท้ายคืออวิโรธนะคือการไม่คาดเคลื่อนไปจากธรรมะการไม่คาดเคลื่อนไปจากสิ่งที่ถูกต้องนะครับนี่คือหลักธรรมสาคัญสําหรับองค์กษัตริย์นะครับจะเห็นได้ว่าแม้ว่าฐานะขององค์กษัตริย์นะครับในสมัยก่อนเราจะมองว่าองค์กษัตริย์เป็นเทวราชาแต่เทวราชานั้นต้องมีธรรมะในการกํากับการบริหารบ้านเมืองด้วยเราจึงเรียกว่าธรรมราชาได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าปัจจุบันนี้ครับองค์กษัตริย์จะอยู่ในฐานะประมุขของรัฐ แต่เป็นภูมิของรัฐนะครับที่จะต้องมีธรรมราชานะครับเป็นหลักสําคัญในการบริหาร้ันเมืองให้เกิดความสงบสุขแล้วก็มีความลมเย็นนะครับเป็นที่พึ่งพิงของประชาชนนะครับเรื่องต่อมาครับคือด้านศิลปกรรมนะครับได้ความที่ว่างานต่างๆสังเกตครัว่างานต่างๆนะครับที่ปรากฏในวัดนะครับหรืองานต่างๆที่ปรากฏในเทวสถานนะครับ หรืองานต่างๆทั่วไปนะครับล้วนแต่มีอิทธิพลของศาสนาฮินดูนะครับรวมถึงศาสนาพุทธเข้ามาทั้งสิ้นในส่วนของอารยธรรมอินเดียนะครับได้ส่งผลต่องานศิลปกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศิลปกรรมด้านปฏติมากรรมงานศิลปกรรมด้านจิตกรรมงานศิลปกรรมด้านสถาปัตยกรรมนะครับก็ล้วนแต่มีแนวคิดของฮินดูเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะงานด้านวรรณกรรมนะครับตัวอย่างแรกก็คือว่างานศิลปกรรมจะมาในการควบคู่กับด้านศาสนาและด้านการปกครองด้วยนะครับ อย่างเช่นเมื่อศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับวิธีการในการสร้างพุทธรูปนะครับวิธีการในการสร้างนะครับสิ่งก่อสร้างนะครับในวัดเนี่ยก็ลวดมาจากอิทธิพลนะครับของอินเดียนะครับรวมถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาในเมืองไทยนะครับศาสนาพราหมณ์เองก็ได้มีการนํางานเขียนสําคัญเข้ามาด้วยเราจึงสามารถเรียนรู้นะครับงานเขียนต่างๆโดยสะท้อนที่เห็นถึงลักษณะของวัฒนะครับที่รับมาจากอินเดียนะครับอย่างเช่นงานเขียนสําคัญนะครับได้แก่งานวรรณกรรมชื่อว่า รามัยนะหรือคนไทยรู้จักกันนามของรามเกียรตินะครับแล้วก็นะครับเราอาจจะคุ้นเคยนะครับในมหาพระตักนะครับซึ่งถือว่าเป็นมหากพาร์สำคัญนะครับของกินดูในเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของตัวอักษรเองเหมือนการอักษรศาสตร์ตัวอักษรนะครับบางตัวเราก็มีการรับนะครับประยุกนะครับดัดแปลงมาจากตัวอักษรของอินเดียนะครับตัวอย่างตัวอักษรของอินเดียที่เข้ามามีอิทธิพลนะครับในวรรณไทยอย่างเช่นอักษรปรวะนะครับอักษรสันสกฤตรวมถึงอักษรบาลีด้วยนะครับโดยเฉพาะอักษรบาลีเนี่ย ก็เข้ามาพร้อมกับคัมภีร์พัะไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ในศาสนาพุทธเราก็ได้ศึกษานะครับเรื่องของภาษาบาลีผ่านทางพัฒไตรปิฎกนะครับนี่คือตัวอย่างนับของอารยธรรมของอินเดียนะครับที่มีการส่งต่อมาในงานที่เป็นด้านศิลปกรรมนะครับคราวนี้ครับเราไปดูภาพนะครับภาพนี้ครับคือภาพจิตรกรรมก็คือภาพเขียนนะครับภาพเขียนในภาพนี้ครับมีนักเรียนคนไหนทราบไหมครับว่าเป็นภาพเขียนที่อยู่ที่ไหนครับนะครับในภาพนี้คือเป็นภาพเขียนที่มาจาก ระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับในภาพเขียนนะครับที่อยู่บริเวณระเบียงอุโบสถนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเป็นงานเขียนนะครับที่พูดถึงเรื่องราวในมหากรามายนะนะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของรามเกียรตินะครับที่มีตัวเอกก็คือมีพระรามมีทศกัณฐ์แล้วก็มีหนุมานนะครับเราก็จะคุ้นเคยนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าเวลาที่เราไปตามวัดเราก็สามารถเรียนรู้นะครับงาน นะครับต่างๆผ่านทางงานเขียนหรือผ่านทางงานที่เป็นรูกปั้นหรือปฏติมากรรมได้นะครับนอกจากอินเดียแล้วเนี่ยครับอารยธรรมสําคัญอีกที่1นนะครับที่มีผลนะครับต่อคนไทยมากๆเลยคืออารยธรรมจีนนะครับคนจีนเดินทางเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับถามว่าเป้าหมายสําคัญนะครับหรือวัตถุประสงค์เบื้องต้นที่คนจีนเดินทางเข้ามาคือเรื่องของอะไรครับเรื่องของการค้าขายเป็นหลักนะครับ การค้าขายนะครับคือทําให้คนจีนมีการเดินทางเข้ามานะครับอย่างเช่นในสมัยนะครับสุโขทัยก็มีการเดินทางเข้ามาค้าขายกับคนจีนครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับได้ปรากฏหลักฐานนะครับว่าเราเนี่ยครับได้มีการว่าจ้างคนจีนให ทำงานนะครับเป็นลูกเรือนะครับในเรือสำเภาที่เรามีการส่งไปไทยกับจีนนะครับเรามีการว่าจ้างคนจีนครับให้ดูแลนะคร so ับการค้าสำเภากับจีนด้วยนะครับและในสมัยกรุงศรีอยาเองเราก็มีการค้ากับจีนครับในระบบที่เรียกว่าระบบการค้าแบบบรรณาการรัฐบรรณาการนะครับหรือระบบการค้าแบบจิ้งก้องนะครับก็ถือว่าเป like ็นรูปแบบการค้าที่ต่อเนื่องยาวนานมาถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแสดงว่าเมื่อคนจีนครับมีการเดินทางเข้านาการค้า ดูแลการค้านะครับคนจีนเองก็ย่อมมีการนําเอาความรู้เอาความเจริญต่างๆเข้ามาด้วยครับเราก็ได้มีการเรียนรู้และเราเองก็ได้นะครับมีการปรับนะบบางอย่างเข้ากับวัฒนธรรมของไทยนะครับตัวอย่างนะครับที่เข้ามามีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างเช่นความเชื่อนะครับความเชื่ออย่างเช่นเรื่องของเทพเจ้าจีนใช่ไหมครับเรามีประเพณีการกินเจความเชื่อของคนจีนนั้นก็มีผลนะครับต่อความเชื่อคนไทยด้วยนะครับ มีผลต่องานด้านศิลปกรรมนะครับเมื่อคนจีนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับการสร้างนะครับรูปแบบของสานเจ้าจีนนะครับหรืองานศิลปะของจีนนั้นก็มีผลต่อวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับยกตัวอ,อย่างเช่นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนางก้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับอาชนที่สามได้มีการรับอิทธิพลนะครับของงานที่เป็นศิลป,ปกรรมของจีนเนี่ยมาสร้างในสถาป,ปัตกรรมของไทยจะเห็นว่าวัดบางวัดนะครับ จะมีศิลปกรรมของจีนครับอยู่ในวัดด้วยเราเร e hi ียกว่าศิลปะแบบพระราชนิยมนะครับในพระบาทสมเด็จพระน่งเกราจาอยู่หัวรูปแบบของวัดนะครับที่มีการสร้างตามศิลปะจีนนั้นก็จะไม่มีช่อฟ้าบริการนะครับก็จะมีการสร้างนะครับตามรูปแบบของศิลปะจีนนะครับนั่นคือนะครับตัวอย่างของอิทธิพลของจีนที่มีผลต่องานก่อสร้างนะครับหรือศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะครับต่อมาคือภาษาครับคําบางคําเราก็รับมาจากภาษาจีนนะครับอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว นับก็รับประจักภาษาจีนนับนี่คือตัวอย่างนับของอิทธิพลของภาษานับของจีนที่มีผลต่อวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วต่อมาคือเรื่องของอาหารการกินนะครับสังเกตว่าอาหารการกินหลายๆอย่างนะครับในประเทศไทยปัจจุบันนี้ครับก็มีการรับวัฒนธรรมนะครับมาจากจีนจนมีการดัดแปลงมีการประยุกต์นับจนเป็นส่วนหนึ่งนับของอาหารไทยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนจีนนะครับที่มีการเดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับนอกจากเดินทางเข้ามาทาการค้าแล้ว ยังมีการเดินทางเข้ามาตั้งทินฐานและตั้งชุมชนด้วยนะครับยกตัวอย่างชุมชนคนจีนครับในกรุงเทพมหานครนะครับเราก็เห็นว่าชุมชนคนจีนที่เป็นญาติคนจีนเลยนะครับก็จะอยู่ในโซนของเยาวราชครับในเขตของสำเพ็งนะก็จะเป็นชุมชนคนจีนนะครับดั้งเดิมที่มาตั้งโลกล่าตั้งแต่สมัยตอนต้นของรัตนโกสินทร์นะครับไปดูภาพต่อมาครับอย่างภาพนี้ครับคือภาพที่เรารู้จักกันในนามของชนทาวนะครับหรือ่านเยาวราช เป็นย่านที่มีคนจีนอาศัยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเดินนะครับไปชมเยาวราชในทุกวันนี้ครับก็เห็นว่ามีร้านทองนะครับจำนวนมากแล้วก็จะมีป้ายเป็นภาษาจีนด้วยนะครับนอกจากร้านทองเขาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับยิ่งตอนเย็นแบบขึ้นชื่อมากเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับโดยเฉพาะสตรีทฟู้ดที่มีหลากหลายมีมากมายนะครับให้เราเลือกนะครับแล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับเดินทางเข้ามาเพราะถือว่าเป็นย่านที่มีสีสันย่านหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยนะครับภาพนี้ครับตัวอย่างของ งานศิลปกรรมของจีนครับลงถึงความเชื่อด้วยนะครับความเชื่อที่เกี่ยวกับเทพเจ้าใช่ไหมครับแล้วก็มีการนํางานศิลปะของจีนครับมาสร้างสรรค์นะครับเป็นศาลเจ้านะครับอย่างภาพนี้คือเป็นศาลเจ้าจีนและภาพต่อมาครับนี่คือตัวอย่างของประเพณีนะครับประเพณีการแห่บังกรก็ถือว่าเป็นประเพณีสําคัญนะครับที่คนจีนนะครับนิยมแล้วก็เราเองก็มีการรับนะครับมาจากจีนเหมือนกันนะครับนอกจากอินเดียกับจีนแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าดินแดนในบริเวณนี้ครับมีการบวัฒว่าทมจากอินเดียแล้วก็จีนเป็นหลักนะครับ แต่เมื่อมีการเดินทางสะดวกมากขึ้นการเดินทางเหล่านี้ครับได้นําผู้คนที่อยู่ไกลกว่าดินแดนในเอเชียเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับผู้คนเหล่านั้นก็คือผู้คนที่มาจากทางตะวันตกทั้งมาจากยุโรปและมาจากอเมริกานะครับเมื่อคนยุโรปและคนจากอเมริกานะครับมีการเดินทางเข้ามาพร้อมกับความเจริญนะครับพร้อมกับอารยธรรมเราก็มีการรับสิ่งเหล่านี้ครับเข้ามาปรับนะครับใช้กับวัฒนธรรมของไทยนะครับคราวนี้ครับเรามาดูว่างว่าเมื่อชาวตะวันตกเข้ามาเข้ามาพร้อมกับอะไรนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกคือเรื่องของศาสนาและกความเชื่อนะครับชาติตนตกชาติแรกที่มีการเดินทางเข้ามานับในประเทศไทยก็คือเข้ามาในสมัยของกรุงศรีอย่านะครับหลายคนเรียนกับครูไปแล้วนับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศจําได้ไหมครับว่าในสมัยกรุงศรีอยานะครับชาติตนตกชาติแรกที่มีการเดินทางเข้ามาคือชาติไหนครับไม่นะต้องทําหน้าสงสัยหลายคนเรียนกับครูไปแล้วนะครับเมื่อเรียนกับครูไปแล้วนะครับหลายคนก็จําได้ว่านะครับชาติตนตกชาติแรกที่มีการเดินทางเข้ามา ในสมัยกรุงศรีอยาก็คือปุโรเตนะครับอ่าหลายคนตอบถูกด้วยนะครับเข้ามาในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นั่นเองนะครับปุโรเตเมื่อเข้ามาแล้วนะครับโดยมีเป้าหมายสําคัญคือเข้ามาทําการค้าเป็นหลักนอกจากการค้าแล้วภายหลังนะครับปุโรเตเองก็เข้ามาพร้อมกับศาสนาด้วยนะครับกษัตริย์ของสมัยกรุงศรีอยานะครับก็เปิดกว้างนะครับในการที่ให้คนต่างชาติเข้ามานะครับอาศัยอยู่นะครับใน กรุงศรีอยาแล้วก็เข้ามาทําการค้าแล้วก็เข้ามาทําการแบบแพรศาสนาด้วยมีการอาศัยอยู่กันเป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชนของคนต่างชาตินั้นอย่างเช่นอยู่เป็นหมู่บ้านโปรตุเกสนะหมู่บ้านฮอลันดานะหมู่บ้านญี่ปุ่นก็คืออยู่กันนะครับเป็นเชื้อชาตินะครับแล้วก็ให้นะครับคนในแต่ละเชื้อชาติทําการปกครองกันเองนอกจากโปรตุเกสแล้วภายหลังก็มีฝรั่งเศสเข้ามานะครับยิ่งในสมัยของสมเด็จพระนารายมหาราชแล้วฝรั่งเศสเองก็ได้มีการส่งทูตมาเจริญสันนิมิตีและ กรุงศรีอยาสยามเองก็ได้มีการส่งพูดไปเจรจสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงตอนปลายนะครับของกรุงศรีอยุธาครับก็มีเหตุนะครับวุ่นวายทางการเมืองทําให้คนต่างชาติเองก็นะครับเข้ามาน้อยนะครับคนต่างชาติก็กลับมาติดต่อการค้าอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงตอนต้นของแล้วก็สินนะครับเมื่อคนต่างชาติครับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลับเข้ามาพร้อม,าการามการนำการค้าและยังกลับเข้ามานะครับกับในเรื่องของ ทําการเผยแพร่ศาสนาด้วยนะครับอย่างเช่นในสมัยของลัทธิกสินิตอนต้นตัวอย่างบุคคลสําคัญนะครับอย่างเช่นบาทหลวงปเาเลกัวนะครับซึ่งมาจากฝรั่งเศสนะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายโรม,มันคาทอลิกนะครับและตัวอย่างบุคคลสําคัญอีกคนหนึ่งก็คือหมอปัตเลนะครับนายแพทย์แดนบิชแบดลีย์นะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นับนิกายโปรเตสแตนต์เป็นชาวอเมริกันนะครับดังนั้นเนี่ยครับเมื่อมีการเข้ามาเผยแพร่ศาสนาแล้ว การเข้ามาของศาสนามีการนำนะครับความเจริญความก้าวหน้าอย่างอื่นเข้ามาด้วยอย่างเช่นความจําเป็นในการเข้ามาขอศาสนานั้นนะครับทำให้หมอบาเลบได้มีการตั้งโรงพิมพ์ด้วยนะครับเมื่อมีการตั้งโรงพิมพ์เพื่อใช้ในการพิมพ์คําสอนศาสนาและตั้งโรงพิมพ์เพื่อเป็นการพิมพ์หนังสือเป็นการพิมพ์ความรู้เป็นการพิมพ์วิทยากาศด้วยนะครับเมื่อการพิมพ์เจริญก้าวหน้าทําให้เกิดการพิมพ์หนังสือมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการพิมพ์หนังสือที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์อย่างเช่นนีรอนดอน อย่างเช่นในสมัยร3เนี่ยมีการพิมพ์นะครับประกาศห้ามลูกฝิ่นด้วยการพิมพ์งานเหล่านี้ครับทำให้นะครับเราได้อ่านหนังสือได้ง่ายมากขึ้นเมื่อเราอ่านหนังสือได้ง่ายมากขึ้นทําให้ความรู้วิทยาการต่างๆก็เจริญเติบโตมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการพิมพ์เนี่ยทำให้ความรู้ก้าวหน้าขึ้นนะครับนอกจากการพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับการที่เข้ามาของมิชชันนารีนะมิชชันนารีหลายคนก็มีความรู้ด้านการแพทย์นะครับแผนใหม่นะครับได้มีการนําเอาการแพทย์แผนใหม่เข้ามาด้วยนะครับ การแพทย์แผนใหม่ทําให้คนไทยเปลี่ยนโลกทัศน์ในการรักษาโรคจริงๆแล้วคนไทยก็ไม่กล้ารักษาโรคนะครับแบบแพทย์แผนใหม่หรอกนะครับแต่หลังจากที่นะครับแพทย์แผนใหม่นะครับได้นะครับทดลองนะครับในการรักษาโรคก,กับคนไทยแล้วปรากฏว่าหายและก็าหายดีด้วยนะครับอย่างเช่นการใช้วัคซีนนะครับในการรักษาโรคฝีดาบโรคไข้ทรพิษนะครับรวมถึงมีการผ่าตัดด้วยนะครับแต่ก่อนคนไทยมีความเชืวว่อาการผ่าตัดอะไรก็ตามออกจากร่างกายคนจะตายนะครับแต่ว่ามีการผ่าตัด คร,ครั้งหนึ่งที่แบบพอผ่าตัดแล้วก็หายเป็นปกตินะครับทำให้คนก็มีการเปลี่ยนโลกทัศนัเกี่ยวกับการรักษาโรคแผนใหม่นะครับคนไทยก็หันมารักษาโรคแผนใหม่มากขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับการเข้ามาของมิชชันนารีหรือผู้ที่เข้ามาสอนศาสนาเนี่ยยังเข้ามาพร้อมกับการก่อตั้งโรงเรียนด้วยนะครับเพราะการที่เผยแพร่ศาสนาในเมืองไทยนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคือต้องบอกงี้ครับ มิชินรีนะครับหรือบาทหลวงหลายคนบอกว่าคนไทยคนใจกว้างนะครับพมกริย์ไทยก็เปิดกว้างมากในการเข้ามาของศาสนาอื่นครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเนี่ยนะครับมีการให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาด้วยคนไทยแบบเปิดกว้างมากนะครับเมื่อศาสนาอื่นเข้ามาแต่ความแปลกคือคนไทยเปลี่ยนแปลงย,ย,ยากมากคือคนไทยไม่เปลี่ยนจากการนับถือพุทธเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีการสําคัญคือต้องพยายามที่จะเผยแพร่ศาสนาเข้ากับวิถีชีวิตประจําวัน อย่างเช่นการตั้งโรงเรียนขึ้นมาก็สามารถที่จะสอนความรู้แล้วก็มีการสอนเรื่องของศาสนา <S <S เข้าไปในความรู้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นการก่อตั้งโรงเรียนของมิชชันนรีนะครับทั้งโรงเรียนของเด็กผู้ชายแล้วก็โรงเรียนของเด็กผู้หญิงนะครับอย่างในภาพนี้ครับคือโรงเรียนกุรสตรีวังหลังนะครับซึ่งต่อมานะครับก็คือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะครับปัจจุบันก็มีการเปลี่ยน ย้ายมาอยู่บริเวณตรงอโศกนะครับและต่อมาคือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเมื่อชาวตอนตกเข้ามาแล้วนะครับก็มีการนำนรเอาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับตัวอ,อย่างเช่นเศรษฐกิจแนแนวทางของทุนนิยมนะครับ ในสมัยของรัชการที่3นะครับรวมถึงในสมัยของรัสการที่4ครับก็ได้มีการทําสัญญากับต่างชาติขึ้นมานะครับตัวอย่างเช่นสัญญาเบอร์นี่แล้วก็สัญญาบอลลิงนะครับเรื่องนี้นะครับกูได้กล่าวถึงสาระสำคัญสัญญาบอลลิงไปแล้วนะครับถ้าใครจําไม่ได้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับและในส่วนของระบบนะครับการค้าที่เกิดขึ้นจากสัญญาบอลลิงก็คือระบบการค้าแบบเสรีนะครับสัญญาบอลลิงครับทำให้ระบบการค้าเปลี่ยนจากการผูกขาดโดยพักคลังสินค้ามาเป็นการทําการค้าแบบเสรีนะครับ เมื่อเราทําการคา้าเสรีแล้วเกิดเป็นระบบการคา้าแบบเงินตราเงินตรามีความสําคัญนะครับในการดําเนินชีวิตและเศรษฐกิจไทยถือว่าเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับและในสมัยของจอมพลสิทธิธนรัตนายมนตรีเนี่ยได้มีการว่าจ้างนะครับชาวเอเมริกันมาช่วยในการวางแผนภาคเศรษฐกิจจนเกิดเป็นแนวทางภาเศรษฐกิจตามแนวทางของเมริกาก็คือมีการวางแผนภาคเศรษฐกิจโดยมีแผนนะครับซึ่งแผนแรกมีชื่อว่าแผนภาคเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่1นะครับใช้เมื่อปีพศ2 5 0 4 ถึง2.9นะครับ6ปีนะครับแผนต่อมานะับใช้5ปีโดยมีการเติมเพราะว่าสังคมไปด้วยเพราะว่าการที่ประเทศนั้นจะก้าวหน้าด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวไปได้นะครับต้องพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้ครบคู่แล้วก็เกิดความสมดุลในการพัฒนาก็เลยเกิดเป็นแผนรัฐกิจจนถึงปัจจุบันนะปัจจุบันเรามีการใช้แผนรัฐกิจและสังคมแห่งช,ชาติฉบับที่12ก็เป็นลนักษณะนับของการใช้แนวทางเศรษฐกิจตามแบบของชาติตนตกนะครับ อย่างภาพนี้ครับคือภาพของเซอร์จอห์นบอลลิงนะครับได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในปีครับปี2 3 9านะครับทำให้ประเทศไทยเรามีการทำสัญญาบอลลิงเนี่ยในปีพุทธศักราช2398นแนะครับและสุดท้ายครับเป็นเรื่องของระบบการเมืองกับปกครองนะครับเมื่อชาวต่างชาติเข้ามานะครับแนวคิดของการปกครองนะครับการบริหารรัฐเมืองของต่างชาติก็เข้ามาด้วยนะครับทำให้แนวคิดเรื่องของเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยก็เข้ามาในประเทศไทยนะครับยกตัวอย่างเช่น ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับได้มีการปฏิรูปการเมืองกับปกครองครั้งใหญ่นะครับมีการปฏิรูปการปกครองทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับพระองค์ท่านทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษเมื่อกลับแล้วท่านก็ได้มีการทดลองการปกครองนะครับที่เรียกว่าดุสิตธานีเป็นเมืองจำลองประชาธิปไตยนะครับและภายหลังประเทศไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงปกครองนะครับในปี2475ตรงกับสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับดังนั้นการมาของ ชาวต่างชาติทําให้เกิดนะครับการเข้ามาของศสลิภาพและแนวทานกับคอมแบบใหม่ตัวอย่างเช่นกับคอมแบบประชาธิปไตยด้วยอย่างในภาพนี้ครับคือภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าอยู่หัวครับท่านได้ประพาสยุโรปในครั้งที่2นะครับและการประพาสครั้งนี้ครับท่านก็ได้มีโอกาสนะครับในการไปเยี่ยมพระโอรสของพระองค์ด้วยนะครับที่ศึกษาที่ยุโรปในขนาดนั้นกิจกรรมทบทวนนะครับเนื้อหาของเราในวันนี้ครับรูขอฝากไว้กิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือว่านักเรียนดูจากตารางนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนครับไปค้นคว้านะครับวัฒนาไทยนะครับมาสักสามวัฒนมนะครับแล้วให้นักเรียนใส่ลงไปในช่องว่างช่องว่างแรกครับว่าวัฒนมที่เราไปค้นควานั้นเป็นวัฒนมที่เรามีการรับอารยธรรมหรือความเจริญนี้มาจากที่ใดนะครับและบรรยายหน่อยว่าลักษณะสําคัญนะครับของวัฒนมที่เราค้นควานั้นเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วระบุหน่อยครับว่าเป็นวัฒนมหลักหรือเป็นวัฒนมรองครับ ว um ัตถุธรรมหลักก um ็คือเป็นวัธรรมนะครับอย่างเช่นการใช้ภาษาไทยนะครับถ้าเป็นวัตถธรรมองก็คือเป็นวัธรรมนะครับที่พบได้ในเฉพาะกลุ่มนะครับหรือนะครับวัธรรมที่มีการพบนะครับในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นอย่างเช่นการใช้ข้าวเหนียวรับทานเป็นอาหารหลักนะครับที่จะมีการพบในภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรเงี้ยนะครับนี่คือตัวอย่างของคําว่าวัตถธรรมองนะครับก็ให้เรียนไปค้นคว้าแล้วก็นะครับใส่ลงในช่องเพื่อทําให้เราได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจในเรื่องของวัธรรมมากขึ้นวว่าัธนี้เ เรารับจากที่ใดและลักษณะสาคัญคืออย่างไรปัจจุบันนี้ครับมีผลนเป็นวัฒนธรรมหลักหรือเป็นวัฒนธรรมรองนะครับก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้ครับนักเรียนหลายคนก็จะเกิดความรู้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าวัฒนธรรมไทยที่เราดํารงแล้วก็มีการสืบต่อถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับอะไรบ้างนะครับที่เป็นของไทยแท้หรืออะไรบ้างที่เรามีการรับมาและมีการปรับประยุกต์นับให้เข้านะครับกับพื้นเพให้เข้านะครับกับบริบทนะครับของสังคมไทยนะครับดังนั้นก็หวังว่า เราก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะช่วยกันสืบต่อนะครับสิ่งที่ดีงามนะครับสืบต่อเนื่องไปนะครับเนื้อหาในวันนี้ของเรานะครับเรื่องของกว่าสัตว์ไทยการละวัฒนธรรมนะครับจากชาติตะวันตกการละวัฒนธรรมจากดินแดนอื่นก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผลิตร,รายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน